สวัสดีครับ พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับ ตอนนี้เรามาถ่าย teaser โตเกียวมิวสิค live stream ครั้งที่
17ครับ
17 แล้วนะครับ ผมพี่น้องฝากติดตามน้ำมือนี่ว่าลูกพยานพี่น่าเป็นลูกนี่ซี่แกรมเป็นลูกนี่แล้วคนอื่นเป็นลูกไหนบ้าง บัตรราคา 129 บาท แขกรับเชิญสุดพิเศษในรอบนี้ นุกปายนุกปายแห่งเมืองขอนแก่นนะครับ ผมนุกปายที่ทุกคนชื่นชอบ แล้วก็แขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งยังไม่เปิดตัวเลย ยัง เป็น final สุดท้ายครับพี่น้องนะฮะซีแกรมระบทชื่ออะไรในบทลูก
รับบทชื่อวานิชครับ
วานิตติโอ้วานิตเมื่อวานไลฟ์สดอะไรแถลงข่าวแถลงข่าวอะไร
หลายเรื่องครับ
บอกโอ้มือหนีบอกครับมือหนีนี่ครับมีอย่างไม่หักมือหนีไม่ห่างเสียงเว้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ย ย่องได้กับอะไร เมื่อวานนี้ไลฟ์สดไปแล้วก็คุยเรื่อง อันนี้ใช่ไหม
เรื่องมือไม้แข็ง
ตอนนี้ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วค่ะ
ไหนดูอ่อนยังไหนดูซิลำซิหนึ่งสองสาม อ่อนแล้ว เออ ใส่เพลงใหม่ไปรอไปอัดแบบมวนบ่เมื่อยบ่
เพลง
แม่กองสองใจ พี่พ่อจะให้เป็นชื่อแม่กองสองใจนะ ไม่เอาเอื้อนสั่งครับแม่กองนะ
ใช่ค่ะก็ต้องไปอัดใหม่นะคะ เพราะว่า ร้องไปทั่วไปทีบนะครับ
มวนอยู่แล้วบางทีหมอในแก่อยู่เอาเด้อด้วย
เอาเด้อสร้างนั่นละตามบ่จำฟังเกี้ยวมันเป็นเดียวคือบอกหังเฮละนอนะเอ้ยมีได้จำให้หังละข้างของของใดยิ้มหัวใจลงหวังแม่กองใจของอายลองล่องเจ้าบ่ของเกี่ยวน้ำเสียนานลาเสียเวลาอายข้ามน้ำกระแสละล่องบุญละเดนางเอ้ยจังบ่กวงก็กวงอายกะคำลงมาเจ้านั้นเด้อสร้างเลยห่มบักพอไปกินหน่วยผลมุดเจ้าสไลละสูดกินแสงคะแนงเนยเจ้านั้นละเจ้าสไลละทิมหน้าดอนขี่กระต่ายเทละนอนางเอ้ยไปเอาหน้าทางกวงทางพุนลาดบุรีให้ไอ้นี่ยืนน้ำตาย้อยข้าไหลเป็นหอยขี้ดินเปื่อนขี้ดินเปื้อนเออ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 
เก่งมาก รอน้ำอะไรดอกใจจะขาด เดี๋ยวรอดูคนอื่นด้วยนะครับว่าจะเป็นลุคไหนนะครับ
นี่แดนเซอร์พี่แม็กพี่แม็ก
สวัสดีครับ แต่ครับ
ตาแฮกตาแฮก
เป็นนักเรียนไหม
เรียนเอา
เป็นนักเรียนหัวเป็นหัวหน้าเล็กหน่อย เข่าวามู แต่ยังสดใสอยู่เด้อ ยังสดใสอยู่
ฟิล์มแต่งตัวเว้ย
นี่นะครับผมชุดมาแล้วครับผมเลยขึ้นรีบขึ้นมาแต่งตัวครับผม
ก็ครับ
ทำไมบอสเป็นอย่างนั้นล่ะ
หัวบอล
เดี๋ยวรอดูครับทุกคนว่าจะใส่ชุดอะไร
โอเคครับผม ริโอริโอ พี่วิทย์เป็นยังนี่พี่วิทย์ เป็นอะไรนี่
เป็นอะไรเป็นแดนเซอร์
เอาไม่ได้เรียนป่ะ
รอก่อนครับน่าจะมีอัพ
อ๋อ เออ คุณแม่
สวัสดีค่ะ
แล้วก็พี่เดียว น้องโลอี สวย
ที่หายใจ นี่น้องยูริแต่งตัวแบบนี้
แม่ผมแต่งป๊าบงามเลยแม่ แต่งงามครับนี่
คนแต่งงาม น้องยูริเล่นเป็นอะไร
เป็นเด็กชาย
เด็กชายอย่างก่อ
เด็กชายลิ
เอาลูกใครเบิ้งแล้วแต่งตัวตรงไหนมีลูกใครแม่เบิ้งในหนึ่งแต่งตัวตรงไหน เออคือ
ชื่อหยังก่อน
เด็กชายลิฟครับ
เด็กชายลิฟ ลิฟโอ้ลิฟอันนี้เด็กหญิงอะไรคะ
อันนี้เด็กหญิงไพค่ะ เด็กหญิงไพ เด็กหญิงไพสวัสดีด้วยนะคะ
เตอ ลูกเมสีไอ้ดำเนี่ย
สวัสดีครับ
เป็นหยัง
ตอนหลังบนซื้อก่อนนะครับ เป็นเด็กชายคานองครับ
ขนอง คือขนอง
คือคานอง
เอา อย่างก็เป็นสิ
อ๋อ
เป็นอะไร
เป็นพาณิชย์เอ้ย ใช่ไหมเจน
มานิด
ไม่ใช่ปานอน
พานอน
บอกพิษก็เปิดคลิปคุณแล้วนี่
พาณิชย์พนา
มานิดโอ้ยนี่บอลครับผม
วานิชนอกบทคือแฟนซีแกรมนะคะ
โอเค
พี่ชื่ออะไรอะ
ฮะ
ในนั้นพี่ชื่ออะไร
ไม่ได้บอกแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นแดนเซอร์6คนเป็นแขกในงาน
แล้วก็มาเจอกับลูกของแม่วัยพี่เจน พี่ชื่ออะไรนะคะ
ก็น้องค่ะ
ชื่อวานิช
ไปติด
ทักทายหน่อยครับบ๊ายบายหน่อยเด้อ นี่น่ารักครับผมน่ารัก ข้างในครับกัดสี มีสั้นสามสั้นสามครับผม
แม่น้องสวยมากเลยค่ะ แม่เพิ่งเริ่มมานี่
16นี่แหละ บรรยากาศกระสีบุญไหว้หน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋ว EP ที่ 17 ครับผม บุตรยังกับบุตรทดลอง
ครับไลฟ์พร้อมกัน 19 มิถุนายนนี้ครับผม
บ๊ายบายครับ